ไทโส้สวัสดีครับ รอครับรอคุณณกุไดหรือว่าสบายดีทุกท่านนะครับ เอฟ ซี อ่าอยากจะไล่นกกอเว็บขึ้นมากินข้าวนะครับผมกินข้าวนะหิวข้าวอีกแล้ว เอฟ ซี นะ มาดูเมนูครับเมนู เด็ดมากคนนี้สุดเด็ดนะ เอฟ ซี นะ นี่คือหมอกกระปูครับหมอกกระปูคือว่านะครับกระปูที่ได้มื้อเช้านะครับผม เบิ่งโอ้ยเบิ่ง อยู่เบิ่งน้ำเบิ่งอือสิเบิ่ง มันจะพาทองกันว้าตัวเครื่องเทศเต็มทองนะ เอฟ ซี นะ หมอกกระปูคุณยายหมอกนะครับผม มันครับมันเบิ่ง เบิ่งน้ำมีมันครับนั่นน้ำมันเยิ้มเลยครับผมโอ้ ฮะครับกินข้าวกันนะครับผม เอฟ ซี เดี๋ยวขออนุญาตมาถอดหมวกแล้ว เอฟ ซี นะบ้านผมไม่ถือนะ เอฟ ซี เรื่องหมวกกินข้าวนะผม โอ้มันก็ดำๆนะครับผมล้างแล้วก็ยังบ่ออกนะ เอฟ ซี ขออนุญาตไม่ทับไม่ทำหมวกนะ เอฟ ซี ถอดแล้วมันจะไม่หล่อนะครับผม แบบแบบทุ่งทุ่งแล้ว ทับที่หัวเขา ทำหมวกผู้ให้นะคนคนผู้ให้แล้วนะครับผม โอ้ปูมันเอาปูเขานี่ก็ปู พันประเทศไหนพี่นะ คือโหตัวอืม อืมโหมัน อืม มันปู อืม ผมปูว่าปูมันมันมามันจี้เมื่อวานเนี่ย อืม อืม มันปูมันสุดยอดเลย อืม ปกติผมไม่ชอบกินหรอกแต่ว่า กินครั้งแรกติดใจเลย อืม อ๋อตัวนี้ตัวตัวแม่ตัวแม่ มาขอคุยคุยกัน อ่าฝีมือคุณยายคุณเฮ็ด ถอยถอย อืม อืม อืมไม่ผิดหวังเลยนะ โอ้ยมันพี่น้องมันมันปู อยากจะบอกมันบอกมันบอกถึงมันแซ่บ อืม น่า แอมลึกมา ตาโซ่แอมลึก ยืงต่อกันไม่รอดหรอปะ ฮะ อืม เฮ้ยมันจะมาหายอ่ะ อืม ปูห้วยมีเยอะมีเยอะเออแต่มันลึกมาก และผมไม่รู้ว่ามันแซ่บแซ่บปะนี่ จำจะน้ำก็ ก็ทายไปเลยกินมันออกเลยอืม อืม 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 อือหือ เมื่อก่อน เมื่อก่อนได้ปูแต่ว่าบ่ได้กิน ปกติผมก็บ่มักคือว่าแหละ บ่มักหมกปูบ่มัก อืม อ่า อืม อืม นี่แกน้อยเนาะ อย่าดิ้น อืม นี่เสียบย่างอีก อืม อืม อ่ะหมกปูเด็ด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 ขาดแซ่บครับ อืม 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 มันเยิ้มเลยอ่ะ อืม จับนะครับ อืม เอ๊ะ มา สายพันธุ์นี้เป็นว่ามันไหม้ทั้งเนื้อปูพันธุ์นี้ครับผม อยู่ทั้งทั้งเนื้อ อืม อืมมัน อืม อืม อ่าตกมาครับเนี่ย อืม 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 เออ ลงลงเลยนกตอนเพียงกี่เขาแล้ว อืมเฮ้ยเหรอจบไอ อืม อืมเห็นไหม นี่ไฟมันคือทำไมเนี่ย อืม เดี๋ยวผมรอครับสวัสดีครับ มามาถอย